โอ้
ฟิวฟิวก็ต้องมา
อืม
โอ้
โอ้บักใหญ่บักใหญ่แล้วนี่
โอ้ ครับใส่ไงใส่ไง
อืม
นี่นะครับน้องคุม
อืม
โอ้ มาเลยครับมาแล้วไอ้ต้มแล้วครับนี่
อ่า โอ้ยเสียดายเสีย
โอ้ใส่เดียวกัน
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องนะครับเมื่อนี้พบกับช่องบ่าวแข่วนะครับ อ่าแล้วก็เอกกันกับช่อง
อันนี้แค่เสียบ
อ่าไอ้นึกพาแซบนะครับ
สวัสดีครับ นะเดี๋ยวพามาหาอยากให้กินเนาะครับเนาะ
อ่าเมื่อนี้ กับมือเสาเรากับมา ใส่เบ็ดไว้นะครับ ช่วงแรงๆประมาณแรงๆแน่ก็เลยว่าสิพากันมายามนะครับวันนี้เนาะ
เกือบบูดก่อนนะครับ
ครับ
เกือบบูดผมเองไปนี้
อ่า
ยังไม่ตายเลย
อ๋ออันนี้อ๋อเงือที่อันเหยื่อที่เตรียมไว้นะครับ
แมน
มาใส่มือเสานะครับ
นี่นี่นี่ปูปูปู
อ๋ออันนี้เป็น
บอกไงเลย
เหยื่อปูนะครับเนาะ
เออ
เพราะว่ามือเสานี่วังเวทนี่วางแผนกันว่าจะมา
เอาลมแห้ง
นะครับ มาตี ปลาคอนะครับแต่ว่าล่มก็เลย ใส่เบ็ดไปซื้อๆนะครับมือนี้ อันนี้ก็เป็นไม้ธรรมชาตินะครับไม้ป้าบัว
เฮ้ย
อันไหนครับ
เฮ้ยลังนี่หมูเว้ย
ฮะ ใส่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยติงติงติงไอ้ติง
อุ้ย ไทยไทยไทยบักไงแท้
ติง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 
ไทยเลยไทยนี่มาแล้วครับมาแล้ว
โอ้ ตัวนี้ โอ้
ฟิวฟิวก็ต้องมา
อืม
โอ้
โอ้บักใหญ่บักใหญ่แล้วนี่
โอ้ ครับใส่ไงใส่ไง
อืม
นี่นะครับต้องคุมแล้ว
ไกลเด้อ
โอ้โห โอ้มาฐานมาฐาน โอ้
อ๋อ ไม้
เนื้อปูเนาะครับเนื้อปู
เหยื่อปูอะตัวใหญ่พอสมควรนะครับ
คัดไส้คัดไส้เนื้อปูคัดไส้
เห็นเหยื่อปูเราอยากเห็นตัวเห็นตัวปูเราอยากเห็นตัวปลาได้บัดนี่ครับ
โอ้ถือว่าได้ต้มได้ต้มใส่งามใส่งาม
อืม
โอ้ มาเลยครับมาแล้วได้ต้มแล้วครับนี่
อ่า
นี่ตีย่ำไหนวุ เออ อ่ะ ใส่นี่ก็ประมาณครึ่งโลได้นะครับนี่
พอใส่พอได้ต้มนะครับนี่
ครึ่งโลครึ่งโล
อันนี้กินบ่ค่อยเลิกปานใดนะครับเนาะ
นั่นมันเลยกอปาก กอกอช่วงปากก่อน
อืม อันนี้เอาง้างปาก
อย่าหนับเลย
มา ตัวแรกแหกมันสำหรับมือนี้นะครับ
นั่นเลย
อืม
มึงจะโตปูเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่นี่บ่ต้องห่วงใส่ปลานี่
นะครับวิธีการเกี่ยวปูเบิ่งวิธีการเกี่ยวปู
อืม อืมเกลือมัน
จังไดครับอืม
นี่
โอเค
ปลาเกลียวขึ้นมานี่ล่ะปูจังบ่ตาย
ครับ
ครับพี่
ใส่แบบของเก่าอย่างแล้วเนาะ หลังนี้ก็
ว้ายเป็นไปได้ยังไงเลยร้อนเนี่ย
หลังนี้หลอนนะครับ
ฮะ เป็นไปได้ยังไง
นะครับเบ็ดกะใส่ไป ทีที อ่อมน้องนี่เลยนะครับ ไม้นี่ก็ถือว่า มามาโตเอาไปกินพอสมควรแล้วเด้เนาะ
แม่นครับ ก็ได้ต้มได้แกงด้วย แล้วปลาไหล
หลังนี้ก็ ปูตาย บรรยากาศยามแลงก็กำลัง นี่เนาะครับ ปูกำลังโตขึ้น <coughs> ประมาณแต่ละห้าสิบหกสิบหลังมั้ง
สี่สิบหลัง
ล่ะ โอ้ยน่าเสียดายตายบ่โดนตอนนี้เนาะเบิ่งสีไหม
เออ โอ้หมู่บ้านหลังนี้ขาดเนี่ย
โอ้ยเสียดายเสีย
โอ้ใส่เดียวกัน
โอ้แต่ว่าตายบ่ทันโดนเนาะเบิ่งสีครับ
เออ ท่านโดน
ใส่เดียวกันแต่ว่าอันนี้น้อยกว่านิดนึง
ใส่ปลาไหลไว้วะ ปลาได้ปลาได้ แต่ท่านโดนนะครับเนาะ กินย่ำเบ็ดดีๆกัน
ใช่ครับ หลังใดหลังใดล่ะ
เงินบ่
แต่
บ้วนแห้งแต่
นะครับ ก็ เอามาได้ก็เอามาย่างนะครับ กับแกล้มเนาะ เย็น
อ่ะนี่คือผลงานมื้อนี้นะครับเนาะ นี่แหละครับปลาคอที่ไปใส่เบ็ดมากมื้อนี้ครับนี่ ย่างสวยๆงามๆเลยครับนี่ กับเก็บย่างดีแล้วครับ เอา เดี๋ยวพี่น้องจังใดก็ฝากติดตามนะครับเนาะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับช่อง ช่องนั้นก็ล่ะ
บ่าวแข่วบ่าวแข่ว
ช่องบ่าวแข่วเนาะครับเนาะนี่แหละครับช่องบ่าวแข่วกับ มีหลายอย่างหลายแนวให้พี่น้องได้ เบิ่งได้ชมนะครับเนาะอ่ะ
โอเค
อย่าลืมนะครับเนาะฝากติดตามครับผม
ครับ
ไปละครับแซ่บๆน้องกันครับ
ครับ